หมู่บ้านนาสวนนี่มีเห็ดเยอะครับ เห็ดเผาะ เห็ดโคน เห็ดทุ่ง เห็ดหนาม เห็ดลม อย่างวันนี้ก็ไปเก็บเห็ดเผาะครับ ที่บ้านเรามันพิเศษหน่อยครับ มันเห็ดขึ้นเยอะครับ เพราะว่ามันเยอะกว่าที่ที่อื่นครับ เห็ดเนี่ยมันอยู่ตามสายครับ ถ้าเจอทั้งเม็ดทั้งเม็ดเนี่ยมันก็เจอเยอะ อ๋อ นี่เจอครับเนี่ย หลายเม็ดเลยครับเนี่ย เนี่ยเม็ดใหญ่เนี่ย โอ้เจออีกเม็ดแล้วครับ เห็ดเผาะเนี่ยส่วนมากจะเข้าไปเช้าๆครับ ช่วงเช้ามันหาง่ายกว่าครับ มันไม่มีแดด ถ้ามีแดดแล้วมันจะสะท้อนครับ มันมันจะมองเห็ดไม่ไม่ค่อยชัด หมดจากหน้านี้เห็ดโคนต่อครับ
มหกรรมเห็ดของที่นี่จะกี่เดือนหกเดือนไหม
ครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดเด้อ
มีช้อน
ช้อน
ช้อน
นี่พี่ดอกเนี่ยตรงเนี้ยนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออมันก็อยู่อย่างเงี้ยนี่นี่นี่เวลามันโผล่มันก็โผล่อย่างเงี้ย
วิธีคุยเห็ดก็ใช้ช้อนนี่แหละ ช้อนคุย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 ครับ ถ้าเจอเห็ดแล้วมันจะออกมาเป็นสายแล้วมันก็จะเจอเรื่อยๆครับ
นี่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 
อย่างฝนตกเสร็จอะไรเสร็จมันก็โผล่มาก็เก็บ ถ้าเดินไปไกลหน่อยก็จะได้เห็ดเยอะ
โอ้ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
สามคน
กี่กิโลได้ประมาณแล้วยัง
มาทักสิบกว่าโล
ได้เห็ดเยอะไหมคะ
ประมาณสามโล
นี่ประมาณกี่กิโลได้ครับ
น่าจะสามโล
ประมาณสองโล
จะได้โลกว่าค่ะ ได้มากได้น้อยก็ขอให้ให้ได้มาค่ะ
อ่าสองร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบมา
สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ
คนละโลกว่า เจ็ดจุดแปด สองโลครึ่ง
โลพอดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
เห็ดเผาะปีนี้ราคาอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ครับรายได้หมุนเวียนในหมู่บ้านก็สักห้าล้านได้ครับ